ดีครับทุกคนผมโชคกีตาร์ชิวๆครับวันนี้แล้วก็พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองของเพลง Far Beyond the Sun นะครับ ลองฝึกเล่นกันบ้างหรือยังครับเป็นยังไงกันบ้างกับคลิปที่ผ่านมานะครับ เอ่อย้ำอีกครั้งนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่อยู่ในคีย์ F sharp minor แต่มีการตั้งสายนะครับตามลงครึ่งเสียงนะครับ อ่าตั้งแต่สายหนึ่งถึงสายหกเนี่ยก็จะเป็น E flat นะครับ E flat อ่า B flat G flat D flat A flat E flat โอเคนะครับอย่าลืมตั้งสายให้ตรงกันนะครับ เอ่อแล้วก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้มีคลิปดีๆมาให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ โอเคเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอ่ะครั้งที่แล้วนะครับเราจบอยู่ตรงท่อนนี้ก็คือ จบตรงโน้ตตัวนี้นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมานะครับท่อนนี้เลย นะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับอ่า ก็จะคล้ายๆของเดิมนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนตรงที่ว่า จากค่าของเดิมเนี่ยจะเล่นแบบนี้ อันนี้เราจะเล่นทั้งหมดสามรอบ แล้วก็ย้ายมาตรงนี้นะครับเล่นต่อกัน ก็จะมีการเข้าเรียกว่าเป็นคล้ายๆกับส่งเข้านะครับ เป็นทำนองต่อไปนะครับแล้วก็ต่อโน้ตนะครับ ตรงนี้จะมีการ sweep diminish นิดหน่อยนะครับจากนั้นนะครับก็จะเป็นอ่าลูก lick นะครับเป็นลูก lick ที่เป็น minor harmonic นะครับ แบบนี้นะครับต่อด้วย แล้วก็ต่อด้วยนะครับ อ่าแต่เวลาเล่นเนี่ยต้องลองเล่นให้ต่อกันดูนะครับ อันถ้าเล่นต่อกันนะครับจะเป็นแบบนี้ จากนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นลูก เอ่อเรียกว่า ถือว่าวนไปวนมานะครับ อ่า ตรงนี้เราจะเล่นแบบนี้ มีสลับนะครับอ่าขอปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับ มีสลับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีลูกลิกสลับเข้ามานะครับ แล้วก็ เล่นใหม่ จากนั้นเล่นเหมือนเดิมครับตรงนี้ และนะครับ นี่เป็นรอบที่สี่ จากนั้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ลูกลิกตรงนี้นะครับ และต่อไปนะครับตรงนี้ ถัดไปจะดูสับสนนิดนึงนะครับตรงนี้ และลิกถัดไปนะครับ และลิกถัดไปนะครับ ตรงนี้จะมีการสเลอนะครับ สไลด์เข้ามาก่อนแล้วก็สเลอ และลิกสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อ่า แต่ละลิกนะครับ พยายามจำให้ได้ก่อนแล้วก็ ค่อยๆฝึกให้คล่องนะครับ เพราะว่าจะค่อนข้างจำยากนะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ